สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด พิธีถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า พิธีถวายกองบุญเผยแผ่ธรรมผ่าน ZOOM พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยคณะประธานประกอบด้วย กัลยาณมิตรชัชมน แก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล กัลยาณมิตรวิชภาส พรฉัตรรัตน์ กัลยาณมิตรธิดา หม่อมไมตรี กัลยาณมิตรธัญลักษณ์ โชติชิรพันธุ์ กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัลด์ โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ